สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ คลิปนี้หนูขอ 75 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูทำคลิปต่อไปค่ะ ปังจนฉุดไม่อยู่ นักแสดงหนุ่มกล้ามแน่นหอบเงินสดออกรถตู้หรู อีกหนึ่งดาราดังที่ขยันทำงานมากๆ ไม่อายทำมาหากินสำหรับอาร์ตพศุตม์บานแย้มนักแสดงหนุ่มกล้ามแน่นที่ตอนนี้มีธุรกิจหมูกรอบทำรายได้ดีมากๆ จนกระทั่งล่าสุดหนุ่มอาร์ตออกรถได้อีกคันหรูๆ โดยโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวเผยภาพรถตู้หรูสีขาวพร้อมแคปชั่นระบุว่า ได้รถแล้วขอบคุณทุกคนมากๆมากๆครับ เดินหน้าต่อเต็มกำลังธุรกิจต้องไปต่อ ซื้อสดนะครับ คันนี้ชื่อ เจ้าสบายใจ ทางทีมงานข่าวดาราขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ